โอ้ย สวัสดีครับวันนี้มาทำคลิปจุดตะเกียงเจ้าพายุ กระเช้าเล็กนะครับแบบเหล็กครับ เพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบนะครับในถังเนี่ยเราก็เติมน้ำมันก๊าซ เต็มปากขวดเบียร์เลยนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ ปิดฝาให้แน่นปิดวาล์วปล่อยลมให้แน่น แล้วก็ไส้ตะเกียงมาผูกอย่างเงี้ยครับ มาผูกไส้ ก็เอาแอลกอฮอล์100เนี่ยมาใส่ที่ไส้ เพื่อจะให้ไส้มันกลมสวยครับตอนที่มันติด ผมก็เอาสูบมาชุบแอลกอฮอล์100เพื่อให้มันกินลมมันนะครับเพราะว่า หนังสูบมันเป็นหนังแท้เพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้มันกินลมดีๆก็เอามาชุบแอลกอฮอล์100ครับ จุดเลยครับ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเป็นตะเกียงระบบลมนะครับผ่านหลักความร้อน เพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับเวลาจุดตะเกียงไม่ต้องรีบนะครับเผาไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วพอหลักร้อนเนี่ยกระบวนการก็จะทำงานได้เต็มที่ครับ ที่สำคัญคือตะเกียงน้ำมันก๊าซระบบลมเนี่ย เมื่อจุดติดแล้วเนี่ยลูกไฟต้องกลมยาว เต็มลูกนะครับ แสงนิ่ง ไม่กระพริบ ลมเดินเสมอครับนี่คือข้อกำหนดครับของตะเกียงเจ้าพายุน้ำมันก๊าซ ระบบลม เวลาจุดก็ รอนะครับ ไฟ มันก็จะไปเผาไส้จนไส้ดำไปทั้งลูกเลยครับ จากนั้นก็จะค่อยๆขาว แล้วก็จะขาวไปทั้งลูกเลยครับ นี่ครับไส้ค่อยๆขาวค่อยๆขาวจนขาวทั้งลูกเลยครับแต่เราก็ต้องรอ การจุดตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเราจะไม่ปั๊มลมรอนะครับเราจะรอจนกว่าหลักจะร้อนก่อนเราถึงจะเริ่มปั๊มลมครับ วิธีการทำงานของตะเกียงระบบลม ผ่านหลักความร้อนเนี่ยนี่ก็คือการทำให้หลักความร้อนเนี่ยคือให้หลักวนนะฮะมันคุมอุณหภูมิได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นจากการเผาหลักไม่ร้อนเนี่ย มันก็จะได้เท่านั้นนะครับมันไม่ได้หมายความว่าเผาไปเรื่อยๆแล้วมันจะร้อนเพิ่มขึ้นนะครับไม่นะครับคือสตาร์ทแค่ไหนก็จะแค่นั้นเลย เนี่ยนี่คือกระบวนการของมันครับ มันไม่ได้หมายความว่าคุณเผาต่อไปแล้วมันก็เผาไหม้ไปแล้วมันก็ความร้อนมันก็จะเพิ่มขึ้นไม่ครับคือถ้าคุณสตาร์ทโดยที่มันยังไม่ร้อนเต็มที่เนี่ยมันไม่มีทางจะคุมอุณหภูมิได้ครับ นอกจากจะสตาร์ทให้ความร้อนมันถึงนะครับ พอถึงแล้วเนี่ยกระบวนการก็จะทำงานได้ปกติ ไม่ต้องรีบนะครับจุดตะเกียงเจ้าพายุใจเย็นอย่างเดียวครับรอ ไม่ว่าจะเป็นตะเกียงเหล็กตะเกียงทองเหลืองกระเช้าเล็กกระเช้าใหญ่เหมือนกันครับ เพราะระบบการทำงานเหมือนกันไม่เชื่อลองเอาไปทำดูนะครับถ้าหลักร้อนแล้วเนี่ยปัญหาแทบมีน้อยครับมีก็มีน้อยมาก แต่ถ้าจุดโดยหลักไม่ร้อนแล้วเนี่ยเรียบร้อยครับ ปัญหาเกิดตลอด และที่สำคัญคือการจุดตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยห้ามน้ำมันน้อยนะครับน้ำมันน้อยไม่ได้เขย่าดูน้ำมันมีอยู่จุดได้นี่โอ้ อย่าทำครับคือให้รินออกมาใส่ขวดเอากรวยเปล่าครับ ใส่ขวดเปล่าแล้วก็รินออกขาดเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้เต็มขวดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปครับ นี่คือวิธีที่ถูกต้อง เพราะว่าเราไม่รู้นี่ครับว่าน้ำมันในถังมันมีเท่าไหร่ ถ้าเราใช้วิธีโอ้ยยังมีอยู่โอ้ยยังมีอยู่อย่างเงี้ยเรียบร้อยครับ คราวนี้กลายเป็นว่า ปัญหาที่เกิด มาจากเส้นผมบังภูเขาครับอันนี้ไม่ดีเลย เนี่ยครับเวลาจุดเราก็ใจเย็นๆนะครับ ที่จุดให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็เพราะว่าตะเกียงลูกเนี้ยเพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูว่าเนี่ยครับการจุดติดครั้งแรกเมื่อล้างระบบแล้วทำระบบสมบูรณ์แล้วมันเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยครับ แอลกอฮอล์พร่องใกล้หมดก็เติมเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ใจเย็นอย่างเดียวครับไม่ต้องรีบ นะครับพอน้ำมันเริ่มพองแล้วก็เริ่มสูบครับ เนี่ยสูบไปประมาณ40ทีครับแล้วก็ดูนะครับ นี่นะครับตะเกียงตัวเนี้ยคือตะเกียงเนี่ยมันเป็นไปตามลูกเบี้ยวครับ แต่ในความจริงตะเกียงลูกนี้มันไม่ตรงรุ่นครับ ทำให้ตำแหน่งปิดเนี่ยมันอยู่ซ้ายครับ มันอยู่ซ้ายที่9นาฬิกาถ้าเปิดตำแหน่งเปิดอยู่ที่12นาฬิกาครับถ้าเราเปิดวาล์วแป้นบิดลมจะเดินและตะเกียงจะติดเลยนะครับเปิดครับ นี่ครับติดแล้วครับ เห็นไหมครับลูกไฟกลมเต็มยาวเต็มลูกเลยครับ การจุดติดครั้งแรกของตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยลูกไฟจะมีเปลวเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่ามันเริ่มสตาร์ทครับ แล้วพอเริ่มควบคุมอุณหภูมิได้เนี่ย เปลวไฟที่ไส้ครับมันจะหายไปเลยแต่ว่าตะเกียงเนี่ยจะติดนิ่งตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับดูได้เลยครับ เพราะว่าระบบลมสมบูรณ์แล้วครับพอลมเดินเสมอเนี่ย แสงเนี่ยจะนิ่งเลยครับ นิ่งตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ แต่พอปล่อยไปควบคุมอุณหภูมิได้ทีนี้ก็จะนิ่งนะครับแสงก็จะเริ่มนวลเลยครับ นี่ครับ จุดติดสมบูรณ์นะครับ ลูกไฟกลมเต็มลูก แสงนิ่งไม่กระพริบเลยครับ นี่ครับ พอเริ่มจุดได้สักพักเราก็เพิ่มลมนะครับ เนี่ยพอแสงสุกแล้วเราก็หยุดครับ คราวนี้รอดูแสงได้เลยครับ เนี่ยครับ จุดติดสมบูรณ์แล้วครับ ลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบครับ ตะเกียงลูกนี้พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับ นี่ก็เป็นกระบวนการจุดของตะเกียงเหล็กลูกนี้นะครับ ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิป จนจบ สวัสดีครับ